สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะคะ คุณได้คิงถือดาบกลับหัว ส่วนเขาเป็นราชินีถือถ้วยนะคะ ขึ้นมากับหัว วันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะคะ รวมถึงแฟนด้วย คุณทั้งคู่เนี่ยจิตใจเปราะบางอ่อนไหวนะคะ ดังนั้นถ้ามีปัญหาอะไรกันนิดนึงเนี่ย มันมีโอกาสที่อารมณ์ของคนทั้งคู่นะคะ ที่เมย์บอกเซนซิทีฟอ่อนไหวหรือว่าโมโหง่ายเนี่ย จะทำให้สถานการณ์มันรุนแรงได้มากขึ้น ดังนั้นเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ การพูดคุยที่ซีเรียสหรือว่าหลีกเลี่ยงการปะทะกันไปก่อนนะคะ ในวันนี้นะ อย่างไรก็ตามมีพลังงานที่ดีสำหรับไพ่ Oracle นะคะ มีทั้ง Wedding แล้วก็ No need to worry ปัญหาที่เข้ามาในวันนี้นะคะ ไม่ได้จะเป็นปัญหาที่อยู่ตลอดไปนะคะ เดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปได้นะคะ ไม่มีอะไรต้องกังวลนะคะ ในระยะยาว แล้วก็ Wedding ก็หมายถึงการได้ตกลงใจกันนะคะ ลงเอยกันนะคะ หรือไม่ก็อาจจะหมายถึงการลงเอยแบบ Happy Ending นะคะ มั่นหมายแต่งงานนะ ใครแต่งงานแล้วก็หมายถึงการกลับไปคืนดีกันนะคะ เป็นคู่ที่น่ารักเหมือนเดิมนะ